สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอาจันผาที่เราเพาะไว้นะคะ เขาโตเต็มที่แล้วแต่เขาอยู่ในร่มเนาะ วันนี้เราก็จะเอาเขามา ไว้ข้างบ้านนะคะ เพื่อเป็นสวนหย่อมเล็กๆเนาะ สำหรับจันผาแล้วนะคะ เป็นไม้ประดับที่มีอยู่แถบตามป่าเขาในประเทศไทย มีความสูงประมาณ 5-7 ฟุตนะ ลำต้นมีความแข็งแรงมาก จะมีการแตกใบตรงบริเวณยอด ใบมีสีเขียวประมาณ 45-50 เซนติเมตร และมีความกว้างประมาณ 4-5 เซนติเมตร ส่วนใหญ่จะนิยมปลูกประดับไว้ที่สนามหญ้านะคะ และใช้ตกแต่งร่วมกับสวนหินจันผา มีหลายชื่อบ้างก็เรียกจันแดง เพาะ หรือบ้าง ก็เรียกว่าลักจัน จันผาชอบขึ้นบริเวณหน้าผานะคะ จันผาเขามียอดด้วยนะคะ อาจจะมียอดเดียวหรือหลายยอด เปลือกนอกเกลี้ยงเกี้ยงสีเทา เปลือกในมีสีขาว เป็นใบเดี่ยวออกเวียนสลับกันทีๆ ที่ปลายยอดปลายแหลมสีเขียวเข้ม ก้านเป็นกาบหุ้มซ้อนทับกันรอบต้น จันผามีดอกด้วยนะคะ ออกเป็นช่อใหญ่ตามซอกใบ กลีบดอกมี6กลีบ ตรงกลางดอกมีจุดสีแดง เมื่อบานเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.8 เซนติเมตร ดอกสีขาว ผลกลมเล็ก ผลอ่อนมีสีเขียว ผลแก่มีสีแดง และม่วงคล้ำ มีเมล็ดเดียวนะคะ ระยะเวลาในการออกดอกและเป็นผลออกดอกระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ผลแก่อยู่ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนะคะ ยาวนานมาก การขยายพันธุ์เพาะ กล้าจากเมล็ดหรือแยกกอนะคะ ประโยชน์คือทรงพุ่มสวยงามมากใช้จัดสวนได้หลายอย่าง หรือใส่ลงในกระถางก็ได้นะคะ ดอกมีกลิ่นหอม นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ จัดเป็นสวนไม้ประธานหรือสวนหิน ปลูกเป็นกลุ่มๆก็ได้นะคะ ส่วนของลำต้นที่เกิดบาดแผลนานๆเข้าเปลี่ยนเป็นสีเนื้อสีน้ำตาลแดง สวัสดีค่ะ หายไปหลายวันนะคะ เนื่องจากไม่สบาย เป็น heat stroke นะคะ heat stroke ไม่น่าเชื่อว่า ไม่อยากจะเคยเป็นก็เป็น วันนี้จะมาดูหลังบ้านกันนะคะ <laughs> นี่หลังบ้านนะคะ ข้างบ้านไม่ใช่หลังบ้านเห็นไหมพูดผิด วันนี้ก็จะมาถอนตรงนี้ออกให้หมดนะคะ แล้วเราจะเอาต้นจันผานะคะ ที่อยู่อีกมุมหนึ่งใต้ต้นมะขามนะคะ อย่าลืมว่าจันผานี้เขาชอบแดดนะคะ เราก็จะเอาจันผานะคะ มาเรียงตรงข้างบ้านเนี่ยค่ะ เนี่ยจะได้สวยๆนี่ค่ะ ดีกว่าจะปล่อยให้เขาโล่งๆเนาะ เอาตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ ไปปลูกที่ข้างบ้านนะคะ เพื่อจะเป็นเหมือนต้นหญ้านะคะ โอ้ หน้าร้อนดูสิ โอ้โห ต้นของเรา ดูดิ น้ำที่บ้านก็ ถัง ท่อน้ำรั่วนะคะ นี่มะยงชิดของเรา อยู่ยอดปลอดภัยแล้ว วันนี้เราจะ เอาต้นไม้นี้ออกนะคะ เพื่อจะไปปลูก ข้างบ้านนะคะ นี่ เปลี่ยนให้เขาไปเจอแดดแดดมั่งนะคะ นี่เราจะเอา เขาไปเนาะ โอ้ ต้น ไอ้นี่เยอะดีนะเนี่ย ต้น ตำลึง มีเลือดตะก้อนเนาะ ต้ม อร่อยมาก เป็นป่วยอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ป่วยเป็นฮีทสโตรก คือ พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยทำให้ ป่วยเป็นลมค่ะ เป็นลมแล้วก็ นี่ค่ะ วันนี้ นี่ค่ะ เราจะเอาต้นพวกนี้ค่ะ ไปปลูกข้างบ้านเนาะ เอ๊ะ เหมือนใครเดินหลัง เดินข้างหลังเรานี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะเอาไปปลูกข้างๆนะ เอาไปทีละนิดทีละหน่อย ตอนนี้ก็ พยายามรักษาสุขภาพกันนะคะ หน้าร้อน อย่าประมาทนะคะ อย่าประมาท พี่ตัวประมาท นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ไป แล้วเราก็จะไป ปลูกข้างๆบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ หายไปหลายวันนะคะ เนื่องจากไม่สบาย เป็น heat stroke นะคะ heat stroke ไม่น่าเชื่อว่า ไม่อยากจะเคยเป็นก็เป็น วันนี้จะมาดูหลังบ้านกันนะคะ <laughs> นี่หลังบ้านนะคะ ข้างบ้านไม่ใช่หลังบ้านเห็นไหมพูดผิด วันนี้ก็จะมาถอนตรงนี้ออกให้หมดนะคะ แล้วเราจะเอาต้นจันผานะคะ ที่อยู่อีกมุมหนึ่งใต้ต้นมะขามนะคะ อย่าลืมว่าจันผานี้เขาชอบแดดนะคะ เราก็จะเอาจันผานะคะมาเรียงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาถอนพวกหญ้าพวกนี้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็เราก็เห็นไหมคะ ก็ทำเป็นสวนข้างบ้านได้นะคะ เนี่ยค่ะ จันผานะคะเขาก็จะได้แดดมั่งเนาะ นี่เขาอยู่ในร่มนะคะเนี่ย เช้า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 เขาก็จะอยู่ในร่มอย่างนี้นะคะ พอบ่ายๆเขาถึงจะได้แดดนะ ก็โอเคตามนั้นเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามวันนี้ ย้ายต้นจันผามาสู่แดดนะคะ ให้เจอแดดมั่งเนาะ โอเคค่ะ